สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปการทำเดือยหางเหยี่ยวนี่แหละครับ โดยที่เราใช้ตัว jig ที่ผมขอเรียกว่า Economic Dovetail Jig เนี่ยนะครับ เป็น jig ที่ราคาประหยัดมากนะครับ มีหลายท่านถามมาว่าทำไมไม่ทำราคาประหยัดออกมา ผมก็เลยทำชุดนี้ออกมาครับ
ครับเครื่องมือและอุปกรณ์ก็มีตัวนี้นะครับ ก็เป็น ผมขอเรียกว่า Economic Dovetail Jig ก็คือตัวเป็นเพลทที่เราอ่า ของของของ Thai Carpenter เองนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าจับต้องได้นะครับสำหรับกลุ่มคนที่ไม่อยากลงทุนมากนักนะครับ อันนี้เป็น plate plate ตรงนี้ก็จะมีลักษณะใช้คู่กับดอกหางเหยี่ยวนะครับผม ซึ่งดอกหางเหยี่ยวกลุ่มที่มีเนี่ยลักษณะองศาเนี่ยนะครับก็จะได้เป็นองศาเดียวกันครับ หรือว่า แน่นอนครับเป็นกลุ่มที่ผมอยากเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ผมตั้งใจออกมาเพื่อคนที่ว่า ใช้งบไม่มากนักนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกชุดสิบสองดอก ซึ่งเป็นราคา เป็นกลุ่มราคาประหยัดนะครับ ก็จะมีดอกหางเหยี่ยวด้วยนะ
ครับดอก สิบสอง ดอกในกล่องเนี่ยเชื่อว่าหลายท่านก็ มีอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องซื้อหาเพิ่มเติมอีกนะครับ เพราะว่ามีทั้งดอกหางเหยี่ยวแล้วก็ดอกกัดตรงนะครับ อยู่ในชุดนี้นะแล้วนะครับผม เพราะว่าเราจงใจที่จะผลิตตัวจิกเนี่ยให้เข้ากับองศาของดอกหางเหยี่ยวที่อยู่ในชุด ในกล่องนี้โดยตรงนะครับ
จะมี สิบสอง มิลกับหกมิลนะครับ ถ้าเป็นดอกที่เป็นดอกลักษณะเล็กนะครับ เราก็ใช้ดอกกัดตรงใหญ่หน่อยนะครับผมได้ก็มีอยู่ในชุดผมมาแล้วนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องซื้อนะครับ ส่วนลักษณะการใช้ในดอกนี้จะเป็นดอก trimmer นะครับผมดอก trimmer เนี่ยเราก็ใช้ร่วมกับตัวแหวนแหวนครอบตัวนี้นะครับผมตัวจะใส่เข้าไปนะครับ เป็นฝาครอบนะครับ เป็นแหวนอยู่ในนี้นะครับ เสร็จแล้วแหวนตัวนี้การทำงานก็คือจะวิ่งไปในไกด์ของ ตัวเพจตัวนี้เนี่ยนะครับ ลักษณะวิ่ง อ่าเห็นไหมฮะก็จะวิ่งเข้าไปครับ
สำหรับเพจด้านตรงเนี่ยนะครับ ผมก็ออกแบบให้เข้ากับตัวแหวนครอบที่มีเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของตัว trimmer เรานี้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยไม่ต้องซื้อหาเพิ่มเติมเช่นกันครับ
ก็ได้นะครับ หรือใครมียี่ห้ออื่นก็ดูนะครับ มีฝาครอบตัวนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ใส่ฝาครอบลงไปนะครับ แล้วก็ ตั้งตำแหน่งให้ตรงนะครับ ผมดูตำแหน่ง ตรงนี้นะครับ ตรงรูให้อยู่ตรงกับตรงตรงตรงในนี่นะครับเสร็จแล้ว ก็ ใส่ตัว แป้นนะครับเศษตรงนี้ครับยึดเข้าไปครับ
หากความหนาไม้ของท่านมากกว่าตัวที่ดอกที่ติดมากับกล่องเนี่ยเราก็มีจำหน่ายแยกนะครับสำหรับดอกที่มีความหนา ประมาณ ยี่สิบ มิลโดยประมาณเนี่ยนะครับ เรามีจำหน่ายแยกเช่นกันนะครับเป็นองศาที่องศาเดียวกันครับผม
ครับตรงนี้ก็เป็นไม้ที่ เอ่อเราเตรียมมานะครับผมตรงนี้จะเป็นไม้รองหน้าหลังส่วนตัวนี้ตัวเป็นไม้โครงยึด แล้วเราก็ ครับ วางเพจลงไปเลยนะครับ ผมก็จะมีระยะ ที่เป็นสล็อตนี่ให้สำหรับปรับนะครับตัวนี้หัวท้ายตรงกลางนี่สำหรับยึดแน่นนะครับ แล้วก็ยึดลงไปเลย
ไม้ประกับหน้าหลังนะครับที่เป็นสีเข้มนั่นน่ะก็สำหรับรองเวลาเราตีไปแล้วเนี่ยกันไม้แตกนะครับเมื่อใช้ไปนานๆเมื่อชำรุดหรือว่าเริ่มไม่ดีแล้วเราก็ถอดได้นะครับผมมีตัวเกลียวปล่อยเจาะรูเอาไว้สาสามารถถอดออกได้ครับ ตรงนี้ผมใช้ไม้สักนะครับซึ่งเพาะเป็นแผ่นใหญ่ๆแล้วก็มาซอยให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ นำมาใส่ร่วมกันให้เรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ชิ้นยาวสองชิ้นชิ้นสั้นสั้นสองชิ้นนะครับก็มาขีดตามความหนาไม้นะครับซึ่งเราจะต้องตั้งระยะของดอกดอก trimmer เนี่ยนะครับ ตรงนี้เราก็จะทำตัว stopper ชนนะครับเราก็สร้างขึ้นเองได้ง่ายๆครับผม จากคลิปที่ที่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็เฉลี่ยนะครับตามความกว้างไม้ให้ลง ออย่างละครึ่งนะครับเราดูที่ตัว ตัวฟันเห็นไหมครับเราก็เฉลี่ยให้ได้กึ่งกลางเสร็จแล้วเราก็ชนกับ stopper นะครับตั้งให้ได้ระยะครับ แล้วเราก็ตั้งความลึกของดอกนะครับให้พอดีกับเส้นที่เราขีดไว้นั่นก็คือความหนาไม้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ตัวแหวนครอบเนี่ยนะครับก็จะวิ่งไปกับไกด์ของตัวเพลทนะครับเราก็มีหน้าที่แค่ดันเข้าไปตรงๆนะครับผม ตรงแหวนครอบเนี่ยพอเราติดตั้งเนี่ยก็จะยื่นเกินออกมาสักประมาณมิลหนึ่งนะครับเราก็ทำตั้งไม้เนี่ยให้ต่ำกว่าตัวเพลทสักมิลหรือสองมิลก็ได้นะครับ หรือบางท่านอาจจะใช้จิกเป็นแผ่นแม่บางๆวางก็ยิ่งดีนะครับทำให้หนาเท่ากันตลอด อ่านะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้ชุดหางเหยี่ยวแนะนำว่าชุดหางเหยี่ยวเนี่ยให้เป็นชุดที่อยู่ในแผ่นยาวนะครับจะดูสวยกว่านะครับ ต่อจากนั้นเราก็ทำการตีตัวหางเหยี่ยวเนี่ยนะให้ครบทั้งสองแผ่นนะครับแผ่นยาวนะครับทั้งหัวและท้ายนะครับ ดอกหางเหยี่ยวที่เราตีไปเนี่ยจะมีหัวขนาด สิบสาม มิลนะครับผมเราก็เปลี่ยนนะครับเป็นดอกกัดตรง ดอกกัดตรงที่มีขนาด สิบสอง มิลครับแหวนครอบมีขนาด สิบ มิลเพราะฉะนั้นก็จะใหญ่กว่าแหวนครอบ สอง มิลนะครับเวลาเราไปตั้งกับหางเหยี่ยวเนี่ยเราก็เผื่อไปจาก สิบสาม มิลก็เป็น สิบห้า มิลนะครับเป็นระยะห่างจากขอบจิกนะครับ ครับเสร็จแล้วก็เราก็ใช้ดอกกัดตรง สิบสอง มิลเนี่ยนะครับใช้ กัดไปเป็นหัวเหยี่ยวนะครับอันนี้ ถ้าท่านใดมีเศษไม้แนะนำว่าให้ให้ตีลงบนเศษไม้ก่อนเพื่อให้ได้ระยะของร่องเดือยเนี่ยพอดีกันกับตัวหางเหยี่ยวครับ ครับเทคนิคการกัดตรงหัวเหยี่ยวเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้กัดเข้าไปจากด้านหน้าแล้วก็สไลด์ไปนะครับ ไปซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้หมุน trimmer นะครับเพราะว่าบางท่าน แหวนครอบอาจจะไม่ center ทีเดียวนะครับ ครับพอได้ครบทั้งสี่ แผ่นแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาลองประกอบดูนะครับอันนี้จะเห็นว่าก็ เป็นการประกอบที่ ทำได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับผมจากรูปนะครับ เพราะว่าระยะพิชหรือว่าระยะร่องระยะฟันอของจิกเนี่ยทุกร่องเนี่ยจะเท่ากันเพราะว่าผลิตโดยใช้ ซี เอ็น ซี ผลิตมานะครับ ครับก็จบลงแล้วนะครับสังเกตว่าจะรวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวบวกกับราคาซึ่งคิดว่าถูกมากนะครับสำหรับชุดนี้ที่เราทำออกมาเพราะว่าผมออกแบบให้มีการใช้กับอุปกรณ์มาตรฐานเช่นแหวนครอบเนี่ยก็ติดกับตัว trimmer มาอยู่แล้วนะครับ บวกกับดอกก็เป็นดอกที่มีจำหน่ายในท้องตลาดซึ่งราคาไม่แพงเลยนะครับดอกก็หาซื้อได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม